LadyBanna
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้นะคะพี่แรมมี่ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือการทำให้บอนสีของเราพุ่มใหญ่กอใหญ่ใบสวยปิ้งปังค่ะ ด้วยสิ่งนี้เลยค่ะนี่เลยค่ะนี่ทำให้บอนสีของเราพุ่มใหญ่กอใหญ่ใบสวย ติดตามชมได้เลยค่ะ วัสดุของเราในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงแค่สามอย่างด้วยกันนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือปุ๋ยจากมูลสุกรค่ะ อันที่สองก็คือเปลือกไข่ค่ะ ใช้ได้ทั้งเปลือกไข่ไก่แล้วก็เปลือกไข่เป็ดนะคะ อันที่สามก็คือผงชูรสค่ะ ทั้งสามอย่างนี้นะคะ มารวมกันนะคะทำให้บอนสีของเราไม่ว่าจะเป็นบอนสีไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวนะคะทำให้ต้นของเขาต้นใหญ่กอใหญ่แตกพุ่มเร็วค่ะ ต้นใหญ่ใบสวยค่ะ แล้วก็เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้ดีเลยค่ะ ปุ๋ยมูลสุกรนี้นะคะ เขาก็จะทำหน้าที่ได้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าปุ๋ยมูลสุกรนี้นะคะ เขาจะมีธาตุอาหารหลายชนิดค่ะ สิบสาม ชนิดด้วยกันนะคะ ในไข่ไก่นี้นะคะ ก็จะมีแคลเซียมค่ะทำให้พืชของเราเจริญเติบโตได้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ในผงชุดนี้นะคะ เขาก็จะมีกรดอะมิโนค่ะทำให้พืชของเราเติบโตได้เร็วค่ะ ขยายรากได้เร็วค่ะ วิธีทำนะคะ พี่แรมก็จะนำสามอย่างนี้มาผสมรวมกันค่ะ แต่ว่าอันดับแรกนะคะ พี่แรมก็จะนำไข่เป็ดไข่ไก่ที่เราเก็บมาจากที่เราตากไว้นี่นะคะ อันนี้เราตากแห้งก่อนนะคะ ให้เปลือกไข่ไก่แล้วก็เปลือกไข่เป็ดนี้มีความแห้งก่อนค่ะ แล้วเราก็จะนำมาตำมาโขลกใส่ครกนะคะ อันนี้จะเป็นปุ๋ยทางดินให้กับพืชได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าไข่ไก่เนี่ยเขาจะมีแคลเซียมนะคะ ใช้ไข่ไก่และไข่เป็ดประมาณ สิบถึงสิบห้า ฟองค่ะ แล้วก็โขลกลงไปเลยค่ะ เราก็โขลกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ดที่ละเอียดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะนำมาใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ เราก็เทใส่เลยค่ะ ตักใส่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นปุ๋ยทางดินให้กับพืชค่ะ ทำให้ดินร่วนซุยค่ะ แล้วก็ทำให้ดินนั้นนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ และที่สำคัญนะคะ มดหนอนแมลงไม่มาใกล้ค่ะ เพราะว่าไข่นี้เขาจะมีความหยาบในตัวค่ะ มดหนอนแมลงจะไม่ชอบค่ะ เพราะว่าเมื่อผิวเขามาสัมผัสกับไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดนี่นะคะ เขาจะเจ็บค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็จะใส่ผงชูรสที่มีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนี้ลงไป หนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนพูนๆแบบนี้ค่ะ บำรุงราก แล้วก็เสริมสร้างให้เขามีการ สังเคราะห์แสงได้เร็วขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะเราก็ใส่นี่ลงไปค่ะ ปุ๋ยมูลสุกรค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ ประมาณนี่ค่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งครึ่งถ้วยนะคะ ไม่ใส่เยอะค่ะ แล้วเราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็นำปุ๋ยที่เราผสมเสร็จแล้วนี่นะคะ ไปบำรุงต้นพืชต้นผักของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ พืชผักสวนครัวใช้ได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนจ๋าบอนสีต้นนี้ชื่อว่าสาวน้อยปะแป้งนะคะ อันนี้เราก็ทำการบำรุงนะคะ เป็นประจำค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาดูนะคะว่าต้นบอนสีของเราก็เขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็จะมาทำการแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ ใบของเขาหรือว่าก้านของเขาก็จะแห้งเหี่ยวไปตามกาลเวลานะคะ เราก็จะดึงมาดึงออกนะคะ ค่ะ ดึงออกก่อนเลยค่ะ อันไหนที่แห้งเหี่ยวไปแล้วนะคะ เราก็ดึงออกค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาบำรุงเขาด้วยการใส่อาหารเสริมให้เขานะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยจากมูลสุกรค่ะ ทำให้ รากของเขาหาอาหารได้เร็วขึ้นค่ะ ปุ๋ยจากมูลสุกรนี่นะคะ ประโยชน์ของเขานะคะ ก็คือการทำให้หัวบอนสีของเราค่ะ หัวใหญ่ขึ้นเร็วค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากให้บอนสีของเรามีหัวที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อนๆใช้สิ่งนี้เลยค่ะ ปุ๋ยมูลสุกรค่ะ ทำให้หัวของเขาใหญ่ขึ้นเร็วได้ด้วยค่ะ ก็มีเพื่อนๆเกษตรกรหลายท่านนะคะนำปุ๋ยมูลสุกรนี่นะคะ ไปใช้ในพืชมันสำปะหลังนะคะ ก็ทำให้มันสำปะหลังของเขานะคะ มีหัวที่ใหญ่ขึ้นค่ะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้พี่แรมก็ใช้พลั่วเล็กนะคะ ในการตัก ใส่ลงไปนะคะ เพื่อนๆก็กะเอานะคะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ ก่อนใส่เพื่อนๆก็จะพรวนดินก็ได้นะ หรือว่าใส่แล้วเพื่อนๆก็พรวนดินลงไปได้เหมือนกันค่ะ พรวนดินให้เขามี ดินที่ร่วนซุยนะคะ ค่ะ เพื่อที่จะให้ปุ๋ยของเราซึมซับผ่านลงไปในดินได้เร็วขึ้นค่ะ ค่ะ สังเกตนะคะว่า ต้นบอนสีของเรานะคะ จะมีการแตกกิ่งแตกหน่อขึ้นมาใหม่ค่ะ สำหรับบอนสีกระถางเล็กนะคะ เราก็ใส่ไม่เยอะนะคะ เราก็ใส่ปริมาณที่เพียงแค่หนึ่งช้อนหรือว่าเพียงแค่หนึ่งถ้วยเล็กๆของเรานะคะ การทำให้บอนสีของเราต้นใหญ่ใบสวยต้นอวบต้นแตกกอได้ดีนะคะ ส่วนสำคัญเลยนะคะ ที่สำคัญเลย ดินของเขานะคะ จะต้องปรุงมาตั้งแต่ก่อนปลูกเริ่มแรกนะคะ คือเราจะใส่ใบก้ามปู ใบมะขามค่ะ แล้วก็จะรองก้นด้วยถ่านนะคะ แล้วก็จะทำให้ต้นบอนสีของเรามีพุ่มที่ใหญ่แตกกอได้เร็วค่ะ อาหารเสริมสำคัญนะคะก็คือนี่ค่ะ อาหารเสริมสำคัญสำหรับบอนสีนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆก็คือปุ๋ยมูลสุกรนั่นเองค่ะ มูลสุกรนี้นะคะก็ทำให้บอนสีของเรามีหัวบอนที่ใหญ่ขึ้นค่ะ แตกเขี้ยวได้เยอะ แตกตาได้เร็ว แตกกิ่งได้เร็วค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะทำให้ต้นบอนสีของเรามีพุ่มใหญ่ใบสวยค่ะ เราก็พรวนดินก่อนนะคะพรวนดินลงไปค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราใส่ปุ๋ยลงไปนะคะ ปุ๋ยของเราก็จะได้ซึมซับลงไปในรวดเร็วค่ะทำให้บอนสีของเราต้นใหญ่กอใหญ่ค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ลงไป ค่ะ โรยหน้าลงไปเลยค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เมื่อเราใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำน้ำมาลดลงไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่แรมมี่ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วก็กด subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพี่แรมนะคะ และในวันนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขกับการปลูกพืชผักสวนครัวปลูกไม้ดอกไม้ประดับปลูกบอนสีของเราให้สวยๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ